สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณทุกๆ FC นะคะ ขอบคุณทุก FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะที่ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนตลอดมานะคะ แล้วก็อยู่เป็นกำลังใจให้ป้าเดือนนะคะ ทุกๆกดไลค์กดแชร์นั่นคือกำลังใจของป้าเดือนเนาะนะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนนะคะเนาะที่ช่วย เป็นกำลังใจให้ป้าเดือนซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนขอให้สู้ผู้สุคนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยมื้อนี้ก็มาฟังป้าเดือนเมามอยอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องจ๋า อยากจะบอกนะคะว่า การที่เรามามีสามีอยู่เมืองนอกมามีสามีเป็นฝรั่งเป็น เมียฝรั่งว่าง่ายๆเถอะนะคะมาแต่งงานอยู่กินกันที่นี่เนาะนะคะหลายๆคนน่ะก็คิดว่าโอ้ยการอยู่ที่เนี่ย มีอยู่ดีมีความสุขอย่างที่ป้าเดือนเคยพูดไปหลายๆคลิปเนาะว่าการที่เราอยู่ที่เนี่ยเราต้องมาต่อสู้กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าเป็นญาติพี่น้องของสามีคนรอบข้างที่ทำงานหรือว่าที่ไหนๆก็ตามเพราะว่าไหนจะเรื่องภาษาเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไม่คาดคิดเอาไว้ว่าเราจะต้องมาเจอเนาะนะคะเสร็จแล้ว แต่งงานกันแล้วนะอยู่ในบ้านเรือนก็นึกว่าสามีเนี่ยอาจจะเห็นดีเห็นงามไปกับเราด้วยนะคะการกินอยู่อาหารเนี่ยคือเป็นสิ่งที่อะไรอะ หลายชาติหลายชาติที่ต้อง มีอาหารการกินแตกต่างกันออกไปเนาะบางชาติก็ชอบกินอาหารแบบนี้บางชาติก็ชอบอาหารแบบนั้นและหลายอย่างคือ ต่างคนต่าง ความคิดต่างรสชาติกันใช่ไหมล่ะคะ ก็ถ้ามาอยู่อย่างเนี้ยเพราะว่าอย่างป้าเดือนเนี่ยเข้ามาอยู่ในนี้นะคะเข้ามาอยู่ในเยอรมันเนี่ยนะคะ แรกๆก็ไม่รู้เนาะว่ากลิ่นอาหารของเราเองเนี่ยจะรุนแรงมากเลยนะคะเพราะว่าเราอยู่บ้านเรานะเวลาเราทำกับข้าวเนี่ยกลิ่นก็จะออกไปหมดจะไม่มีกลิ่นอยู่ในบ้านเลยนะคะนอกจากกลิ่นในถ้วยเท่านั้นเองใช่ไหมล่ะคะแต่อยู่นี่นะมันไม่ใช่อย่างนั้นเนาะนะคะการที่เราทำกับข้าวอยู่ที่เนี่ยบ้านที่นี่เขาไม่ได้เปิดโล่งอย่างบ้านเราเมืองไทยเนาะเขาก็ปิดหมดหน้าต่างการทำอาหารกลิ่นก็จะอยู่ในบ้านนี้เลยถ้าเป็นส่วนใหญ่บางครั้งก็จะมีเครื่องดูดลมเนาะอย่างในบ้านป้าเดือนนี้นะคะก็จะช่วยอะไรไปได้บ้างนะคะแต่ก็ไม่มากมาย บางครั้งเราก็อยากจะกินอาหารที่แบบว่าที่เราเคยกินชอบอะไรประมาณนี้อย่างเช่นกะปิปลาร้าน้ำปลาอะไรประมาณนี้เนาะมันเป็นของติดตัวของคนไทยมาตลอดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะเพราะว่าคนไทยเราก็ชอบอาหารแบบนี้เนาะมันเป็นรสชาติที่ถูกปากเราว่างั้นเถอะเนาะนะคะทีนี้ เมื่อมาอยู่ที่นี่แล้วอ่ะเรามาทำกับข้าวที่นี่ กลิ่นอาหารนั่นนะจะออกรุนแรงมากๆเลยนะคะรุนแรงจนฝรั่งต้องบอกว่านี่เธอทำกับข้าวอะไรอ่ะของของเธอมันเน่าหมดแล้วหรือยังไง <laughs> อาหารเธอมันเน่าหมดแล้วเหรอมันทำไมถึงเหม็นขนาดนี้นะคะ อันนี้เนี่ยหลายๆคนไม่รู้เนาะนะคะ บางครอบครัวเนี่ยถึงกับไล่ให้เมียออกไปทำนอกบ้านเลยนะ อันนี้ป้าเดือนเห็นมาแล้วเธอทำกับข้าวเนี่ยมีอยู่กำลังทำอยู่นะเพื่อนเต็มบ้านเลยนะ แต่อาหารของเธอทำก็คืออยากจะแกงป่าแกงอะไรเนี่ยมันก็ต้องใส่ปลาร้าใส่อะไรพวกนี้เนาะสามีเข้ามาด่าต่อหน้าเพื่อนๆเลยนะ ได้ยกหม้อออกจากบ้านกันเลย บอกโน่นเลยข้างนอกโน่นเลยถ้าเธอจะทำกินทำอะไรกัน อากาศแบบเนี้ยฉันไม่ต้องการให้เธอมาทำที่นี่แล้วกลิ่นอาหารของเธอเนี่ยมันรุนแรงมากเลยอ่ะถามบอกหน่อยสิว่ามันเน่าหมดแล้วหรือยังไงเขาพูดอย่างนี้เลยนะ แล้วทีนี้จะทำไงล่ะเพื่อนอยู่เต็มบ้านเลยแล้วเมื่อสามีมาพูดอย่างเงี้ยอายไหมล่ะคะทีเนี้ย ก็อายเนาะเพราะว่า หน้าแตกเลยอะนะคะแฟนมาฉีกหน้าเราต่อหน้าเพื่อนๆเลยแต่อันเนี้ย เราก็รู้กันดีว่ากลิ่นอาหารของเราเป็นยังไงนะคะหลายคนก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นะคะแต่สามีบางคนเขาชอบนะคะ สามีบางคนชอบมากๆเลยที่เมียทำอาหารให้ทานเป็นอาหารไทยนะบางคนก็ชอบน้ำพริกชอบอะไรแบบนี้เลยนะคะแต่บางคนน่ะไม่เอาเลยนะคะไม่ยอมเลยจริงๆแบบว่า ขนาดพาไปซื้อเนี่ยยังไม่พาไปซื้อเลยนะ ถ้าเธอมีปัญญาของอาหารแบบเนี้ยเธอก็ไปซื้อเอาเองฉันไม่ให้อาหารพวกนี้เข้าบ้านเธอจะทานอาหารแบบเนี้ยไปทานบ้านเพื่อนไม่ใช่บ้านฉัน มันเป็นความอัดอั้นตันใจอย่างหนึ่งการที่เรามาอยู่เมืองนอกเนี่ยนะคะคือเราทำอะไรไม่ได้เลยมากมายหนึ่งเรามาอยู่บ้านเขาเนาะถึงแม้ว่าจะเป็นผัวเมียกันอยู่ฝรั่งก็คือฝรั่งก็ยังเป็นฝรั่งอยู่นะคะว่า เราแต่งงานกันแล้วน่ะสมบัติของฉันเนี่ยไม่ได้เป็นของเธอนะ สมบัติของฉันก็ยังเป็นของฉันอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นก่อนสมรสกันมาเธอมาอยู่กับฉัน ฉันมีบ้านหลังนี้อยู่แล้ว เนาะเธอจะไม่สามารถที่จะบอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเธอได้ นะคะอย่าง เพื่อนคนหนึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับบ้านป้าเดือนนะคะอันนั้นเขาก็เป็นคนเอเชียเหมือนกันกับเราเนาะแฟนเป็นคนแบบนี่แหละชาติเดียวกับป้าเดือนนี่แหละแต่บ้านเราอยู่ตรงข้ามกันเธอก็ชอบทานอาหารแบบปลาทอดปลาเค็มทอดอะไรพวกนี้เนาะคะแล้วเธอก็ทำทีนึงก็กลิ่นนี่ออกทั่วบ้านเลยนะจนสามีอยู่ในบ้านไม่ได้อะนะคะสามีก็ยื่นคำขาดเหมือนกันว่าเธอห้ามทำอีกนะต่อไปนี้แต่ถ้าเธอทำอีกเธอจะกระเด็นออกจากบ้านหลังนี้ทันที เขามาชี้หน้าว่าเมียอย่างนี้เลยนะ ทำไมรังเกียจอาหารขนาดนั้น ก็ไม่รู้ได้เนาะนะคะเพราะว่าบางครั้งน่ะจะว่าไปแล้วอ่ะตัวเขาเอง ก็กินอาหารที่มีกลิ่นรุนแรงเหมือนกันนะคะแต่เขาไม่ได้นึกถึงตรงนั้นเลยว่าเขาเองก็เป็นเขาจะมองเห็นแต่เฉพาะคนอื่นเท่านั้นเอง แล้วทีเนี้ยเธอก็บอกว่า เธอไม่สามารถที่จะทำอะไรในบ้านได้เลยถ้าเขาไม่อนุญาต บางครั้งเธอจะไม่ทานอาหารของเธอเลยนะเพื่อจะทานอาหารร่วมกับเขาคืออาหารเยอรมันเท่านั้น คือหมูทอดเนื้อทอดก็เอาข้าวมากินด้วยนะคะเวลาหุงข้าวมันไม่มีกลิ่นเนาะนะคะก็เอามากินกับข้าวนั่นเองอาหารของเราจะทำก็ต่อเมื่อเขาไม่อยู่บ้าน นะคะเขาไม่อยู่บ้านเราก็รีบทำทำเสร็จแล้วก็ เปิดหน้าต่างเปิดอะไรเสร็จให้เรียบร้อยให้กลิ่นออกเขากลับมาก็จะได้ไม่มีกลิ่นอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ เพื่อนคนนี้เนี่ยขนาดเธอจะปลูกผักหลังบ้านอ่ะ สามีเธอยังบอกว่าปลูกไม่ได้นะเพราะว่าฉันไม่อยากจะให้ดินเสีย ห้ามปลูกผักให้ปลูกแต่ป่าหญ้าทำป่าหญ้าปลูกดอกไม้อะไรพวกนี้ได้แต่ให้เป็นที่สนามแต่ห้ามปลูกผัก เป็นขนาดนั้นเลยเนาะนะคะบางคนนะคะรังเกียจมากๆเลยอาหารกลิ่นอาหารอะไรพวกเนี้ยและบางคนนะบอกว่า ห้ามเธอ พาเพื่อนเข้ามาทานในบ้านด้วยเพราะว่าฉันไม่ชอบเพราะว่าแต่ละคนน่ะนำอาหารมากันน่ะมีแต่กลิ่นรุนแรงทั้งนั้นเลยเนาะบางครั้งเราไปทานอาหารบ้านเพื่อนเนาะเราก็ไม่ได้แบบว่า ไปทานของเขาอย่างเดียวเนาะเราก็เอาของเราไปด้วยนะคะเราก็รู้กันอยู่ว่าอาหารไทยของเรานั้นมีกลิ่นรุนแรงขนาดไหนแต่ฝรั่งบางคนไม่ใช่นะคะอันนี้ป้าเดือนบอกก่อนว่าเป็นบางคนเท่านั้นเนาะป้าเดือนจะบอกทุกคลิปไปนะคะว่าอันไหน ได้อันไหนไม่ได้เนาะนะคะคือฝรั่งบางคนอ่ะเขาชอบนะคะเขาชอบแล้วก็ที่จะร่วมวงรับประทานข้าวด้วยกันกับเพื่อนๆนะคะคือเขาให้เกียรติเมียเขาเนาะนะคะเขารักเมียเขาเขาก็ต้องให้เกียรติเมียเขาเขาจะไม่ฉีกหน้าแต่บางคนไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าป้าเดือนเห็นมามากมายแล้วบางคนถ้าไม่ชอบเนี่ย ว่าเมียต่อหน้าเพื่อนเลยนะ ว่าฉันไม่ชอบอย่างนี้นะเธออย่าทำอย่างนี้ แล้วเวลาไปไหนกันเนี่ยไปงานปาร์ตี้หรือไปไหนเนี่ยไม่ชอบอะไรเขาดึงเมียกลับบ้านเลยนะ บางครั้งอ่ะเขาไม่ให้เมียอยู่ร่วมสนทนาด้วยเลยเนาะนะคะ แล้วทีนี้อาหารไทยนะคะอาหารไทยบ้านเราก็จะมีหนึ่งอย่างที่ป้าเดือนว่าไปเนาะน้ำพริกกะปิ ปลาร้าน้ำปลาอันนี้เป็นกลิ่นรุนแรงมากเลย สามีบางคนห้ามนำสิ่งนี้เข้าบ้านเลยนะคะ ห้ามนำสิ่งนี้เข้าบ้านเลยเพราะว่ากลิ่นนั้นรุนแรงมากเธอก็ไม่สามารถที่จะนำสิ่งนี้กลับบ้านได้ป้าเดือนเคยไปกินข้าวที่บ้านเขาบอกว่า เอาน้ำปลาให้หน่อยได้ไหมขอน้ำปลาหน่อยขอน้ำพริกหน่อยได้ไหมเขาบอกเขาไม่มีแฟนเขาไม่เอาเข้าบ้าน เขาก็ไม่ต้องอยากเขาก็ไม่ต้องการอะไรอ่ะการทะเลาะกันระหว่างครอบครัวในบ้านสิ่งไหนหลีกเลี่ยงได้เขาก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงเนาะเพราะว่าไม่อยากที่จะมีปัญหากันในครอบครัวเพราะไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะแต่สำหรับป้าเดือนเนี่ยป้าเดือนว่าไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะ อาหารที่ป้าเดือนอยากกินอ่ะ คือมันเป็นเรื่องใหญ่นะแต่เวลาที่เขา กินอะไรที่เราไม่ชอบอ่ะ ป้าเดือนก็ไม่เคยที่จะไปว่าเขานะ ว่าอันเนี้ยของเธอก็เหม็นนะเธอจะมาว่าให้แต่ฉันอย่างโน้นอย่างนี้ไม่ได้นะแล้วดูสิเนี่ยเธอมาว่าให้ฉันของเธอเป็นยังไง ฉันก็ยังให้เธอกินเลยป้าเดือนจะพูดเหมือนกันนะป้าเดือนคือไม่ยอมอะเนาะเพราะว่า อาหารของเราเนาะเราก็อยากจะกินบ้างอะใครอยู่ได้บ้างล่ะเนาะนะคะอาหารที่เราเคยอยู่เคยกินแล้วมาบอกว่าห้ามกินเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เนาะนะคะทำไมอ่ะทำไมอยากจะถามว่าทำไมเธอถึงได้รังเกียจอาหารไทยรุนแรงขนาดนั้นแล้ว เธอมีเมียไทยทำไม เธอไปเที่ยวเมืองไทยทำไม แล้วเธอต้องการผู้หญิงไทยเพื่ออะไร ใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าเธอรังเกียจอาหารไทยเธอรังเกียจ รอบตัวของผู้หญิงไทยเธอก็อย่าแต่งงานกับผู้หญิงไทยสิใช่ไหมเนาะนะคะ ลาไปแล้วนะคะคลิปนี้เนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ป้าเดือนด้วยนะคะแล้วยังไง เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะขอให้อยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุข อยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ